สำหรับหลายคนที่เป็นเชฟนะคะ เป็นเชฟชอบทำกับข้าวทอบชอบทำอาหาร แล้วก็อยากจะเริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะเริ่มเปิดเริ่มเปิดร้านนะคะ หรือว่าอยากจะทำ Delivery นะคะ ตอนนี้กำลังฮิตมากเลย คือทำกับข้าวที่บ้านของคุณ แล้วก็ส่งนะคะ ไลน์ แมน หรือว่าส่ง Delivery ที่เมืองไทยอะนะคะ ตัวเนี้ย เป็น ตุ้มอยากจะแนะนำอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่ นิยมมากเลยในอเมริกา คือเป็นอาชีพ Personal Chef นะคะ ตอนนี้ ที่อเมริกาเนี่ย แล้วก็เชื่อว่าที่เมืองไทยก็มีนะคะ เพราะตุ้มเคยเห็นคนที่เขาแบบ รวยๆเนี่ย เวลาเขาจัดงานที่บ้านใช่ไหมคะ เขาก็จะมีปาร์ตี้เล็กๆ และยิ่งตอนนี้จะไม่ค่อยอยากจะจัดใหญ่แล้วนะคะ คนรวยๆเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ที่บ้านของเขาสวยๆใช่ไหมคะ เขาก็จะจัดงานสังสรรค์นะคะ มี จะเชิญเพื่อนนะคะ แล้วก็ญาติครอบครอบครัวคนสนิทเนี่ยมาที่บ้าน ทีเนี้ยมันก็จะมีว่าเออเขาทำอาหารเอง หรือเขามีแม่บ้านที่บ้านเขาทำอาหารเองใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้มันคือจะฮิตมากเลย เพราะว่าคือจะมีอาชีพหนึ่งที่เขาเรียกว่า personal chef เนี่ยนะคะ เขาก็จะติดต่อเอ่อคุณเชฟเนี่ยไปทำอาหารที่บ้านของเขานะคะ ซึ่ง ตรงเนี้ยมันเหมือนกับ คนที่เป็น host นะคะ เขาก็จะแบบมีความ proud นะคะ ที่เขาจะสามารถแบบเหมือนมีเชฟมาที่บ้านของเขา แล้วก็ entertain นะคะ เพื่อนแล้วก็ guest ของเขาเนี่ยให้มีความสุขนะคะ ในการสังสรรค์จิบไวน์จิบแชมเปญค็อกเทลนะคะ แล้วก็ยังมีเชฟมาเสิร์ฟถึงต่อหน้าต่อตาเลยเหมือนแบบ ร้านดังๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ตอนนี้ข้อดีคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นร้านดังแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ถ้าเกิดคุณบิวตัวเองเนี่ย คือเหมือนกับคุณเป็นเชฟใช่ไหมคะ แล้วก็มีความสามารถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรืออาหารฝรั่งนะคะ เอ่อ คุณก็สามารถตั้งตัวเองนะคะ เป็น แทนที่เราอ่ะจะไปทำเป็นลูกน้องคนอื่นนะคะ เราก็เปิดอาชีพตัวเองนะคะ ก็คือเป็น personal chef เองนะคะ แล้วก็สร้างตัวเองขึ้นมานะ ตัวเนี้ยมันก็จะมีแบบสมมุติเวลาเขาจ้างคุณไปอย่างเงี้ย คุณก็จะจะเก็บเงินเขาเป็นจ็อบไป เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความเครียดอะค่ะ ก็คือว่า คุณไม่ต้องไปเช่าร้านนะคะ แล้วก็สามารถยังทำงานที่ตัวเองทำอยู่ได้นะคะ เป็นอาชีพเสริมได้นะคะ ซึ่ง มันไม่ อ่า ไม่ต้องไปเครียด เครียดว่าเราจะต้องไปลงทุนอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เป็น job หนึ่ง สม แล้วเราก็ create ทุกอย่างนะคะ เป็นไอเดียของเรานะคะ เป็นเมนูของเรา หรือว่าจะเป็นเมนูที่ลูกค้าต้องการนะคะ มันก็จะแบบวันที่ไปทำเนี่ย มันจะมีความสุขมากเลย เพราะว่าเรา ตัวเราเนี่ยก็จะ enjoy นะคะไปกับลูกค้านะคะ แล้ว อ่า ตุ้มจะมี trick ให้ฟังนะคะว่า อาหารนะคะที่เราเนี่ยไปเสิร์ฟให้กับงานปาร์ตีเนี่ย ส่วนมากเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะไม่ว่า ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเราจะทำอาหารแบบ อ่า ไม่ต้องเก่งมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความสุขแล้ว เพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้คือ enjoy แค่อาหารใช่ไหมคะ เขา enjoy แบบความสังสรรค์ปาร์ตี้ entertain อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อย่างสมมุติว่า อ่า เรามีเมนูอย่างเงี้ย แค่แบบแซนด์วิชเล็กๆก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรมากมายเลย แต่ว่าคือจัดให้มันสวยๆ แล้วก็จัดเป็นคำๆๆอย่างเงี้ย แค่เนี้ยเขาก็จะแบบว่ารู้สึกประทับใจแล้วอะค่ะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ part ของ catering นะคะ แล้วก็ อ่า หรือไม่คุณก็อาจจะทำแบบ up scale กว่านั้น ก็คือไป cook สดเลย ไปทำกับข้าวสดเลยที่บ้านของเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะสร้างรายได้นะคะ เป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษ จนวันหนึ่งคุณ build up อาจจะแบบได้รายได้มากกว่างานประจำของคุณก็ได้ ถูกไหมคะ ทีเนี้ยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตุ้มก็จะมี อ่า คลาสเรียน คือเป็น personal chef นะคะ วิธีที่จะ เอ่อ เริ่มต้นทำยังไงนะคะ อ่า ลูกค้าชอบแบบไหน ความต้องการนะคะ marketing การลงทุน อ่า ในเวลาในการ อ่า set up โปรแกรมก่อนที่จะเริ่มธุรกิจนะคะ อ่า ตรงนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ